สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับพระธรรม ประจำวันนะครับวันนี้เป็นวันพุธที่ เก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเมื่อวานนี้เราได้แบ่งปัน ซึ่งกันและกันเกี่ยวข้องกับเรื่องเหยื่อ นะครับซึ่งเป็นบทเรียนที่ดีให้กับเราก็คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องกับการถูกล่อลวงนะครับจากมารซาตานนะครับให้เราหลงกลนะ การที่เราไปติดเหยื่อนะครับเรื่องเป็นสิ่งของของโลกเนี่ยทำให้ชีวิตของเราทั้งหลายไม่ก้าวหน้ากับพระเจ้านะครับพระเจ้าทรงเป็นห่วงจิตวิญญาณของเรา แต่วันนี้เราจะหนุนใจซึ่งกันและกันเกี่ยวข้องกับเรื่องการขอบพระคุณพระเจ้านะครับการขอบพระคุณพระเจ้าซึ่งเป็น สิ่งที่ เป็นอยู่ในชีวิตของเราในทุกๆวันใช่ไหมครับการขอบพระคุณนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาพิจารณาด้วยกันว่าการขอบพระคุณพระเจ้าที่ได้บันทึกไว้นะครับในพระคัมภีร์นี้ได้สอนอะไรเราบ้างนะครับ วันนี้เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันมีบทเพลงหนึ่งนะครับบทเพลงที่บอกว่าขอบพระคุณนะครับซึ่งกับตรงกับเรื่องที่เราอยากจะนำมาแบ่งปันซึ่งกันและกันให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณพระเจ้า ขอบพระคุณ ในทุกสิ่งที่พระองค์ประทาน ในทุกทางที่ข้าเดินติดตาม รู้ว่าพระองค์ดูแล รู้ว่าพระองค์ทรงนำ ขอบพระคุณ ไม่ว่าข้าต้องเผชิญสิ่งใด ข้าไม่กลัวและจะไม่หวั่นไหว พระองค์ทรงเป็นกำลัง เป็นพลังแห่งชีวิต ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัยเอเมน มอบถวายสิ่งที่มี แด่พระเจ้าผู้แสนดีชีวิตนี้ขอตอบแทนพระคุณ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย สิ่งเดียวที่จะทำตลอดวันคืนในชีวิตคือขอบพระคุณพระเจ้า ข้าเชื่อและไว้วางใจข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตาม พระทัย ขอถวายสิ่งที่มี แด่พระเจ้าผู้แสนดีชีวิตนี้ขอตอบแทนพระคุณเอเมน ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย สิ่งเดียวที่จะทำตลอดวันคืนในชีวิตคือขอบพระคุณพระเจ้า สิ่งเดียวที่จะทำตลอดวันคืนในชีวิตคือขอบพระคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย โอ้พระองค์เจ้าข้าชีวิตที่มีอยู่นี้เป็นชีวิตที่ได้รับพระคุณของพระเจ้า คือพระคุณที่ได้ทรงโปรดเลือกและไถ่ข้าหลายให้พ้นจากความผิดบาป พระคุณที่ได้ทรงโปรดประทานให้ข้าหลายได้กลับมารู้จักกับพระเจ้าสัมผัสพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ พระเจ้าทรงโปรดประทานให้ข้าหลายมีฐานะใหม่คือได้เป็นบุตรของพระเจ้า และพระองค์ได้ทรงโปรดประทานความหวังใจ เนื่องด้วยการทรงไถ่นั้นก็คือชีวิตนิรันดร์ในองค์ผู้เป็นเจ้า โอ้พระเจ้าข้านี้เป็นพระคุณอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้แก่ข้าทั้งหลายไม่มีสิ่งใดที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ ขอพระองค์ทรงโปรดสอนให้ข้าหลายได้เรียนรู้ในการที่จะขอบคุณพระเจ้าในทุกๆกรณีในชีวิตของเราเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ปรากฏในพระเยซูเจ้าขอทรงโปรดอวยพรพระคำของพระองค์ที่จะหนุนใจเตือนใจสอนให้ข้าหลายสามารถที่จะดำเนินชีวิตด้วยความชื่นบานอยู่ในพระคุณขององค์ผู้เป็นเจ้า ขอขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในนามพระเยซูเจ้าอาเมน ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับบทเพลงขอบพระคุณนะครับสิ่งเดียวที่จะทำตลอดวันคืนในชีวิต เอเมนนะพี่น้องนะคือขอบพระคุณพระเจ้าครับ พระธรรมของพระเจ้าที่มาถึงเราในวันนี้นะครับที่ได้สอนแนะนำหนุนใจเราในเรื่องของการขอบพระคุณอยู่ในพระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบแปด ซึ่งหลายท่านท่องจำข้อนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบแปดได้ กล่าวไว้อย่างนี้นะครับจงขอบพระคุณในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งนะครับจงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย พี่น้องครับ การ ที่เราได้อ่านพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับสิ่งที่เรา ได้ใช้นะกับพระคัมภีร์ในข้อนี้นะในเวลาที่ผ่านมานะครับ เรามักจะใช้กับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ไหนกับเรานะไม่ว่าจะเป็นดีหรือไม่ดีนะเราเรามักจะคิดถึงพระคัมภีร์ข้อนี้แล้วก็พูด บอกกับพี่น้องเพื่อนกันลักษณะหนุนใจนะครับหรือว่าเตือนบอกว่าขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะ สิ่งที่ ดีเกิดขึ้นกับเราก็ให้เราขอบคุณพระเจ้า ในเวลาเดียวกันเวลาที่มีเหตุการณ์ไม่ดีนะสิ่งที่มันทำให้เรายากลำบากเกิดขึ้นนะครับการทุกข์ใจเสียใจการสูญเสียอะไรต่างๆเราก็ยังบอกนะว่าขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าแต่บางครั้งในความเป็นจริงมันมันเอ่อมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ใช่ไหมครับหมายว่าเราพูดออกไปได้ว่าให้ขอบคุณพระเจ้าแต่ว่าภายในจิตใจนั้นถามจริงๆว่าเราขอบคุณพระเจ้าได้หรือเปล่าจริงๆและความจริงเกี่ยวข้องกับพระคัมภีร์ข้อนี้เนี่ยเราจะเอาพระคัมภีร์ข้อนี้มาใช้ ในลักษณะอย่างนั้นได้หรือไม่ ให้เราพิจารณาดูด้วยกันนะเพื่อเราจะเข้าใจ มากขึ้นนะครับ ข้าพเจ้าเองส่วนตัวก็พยายามที่จะคิดให้มันเป็นจริงในชีวิตของเราว่าเออในพระคัมภีร์ข้อนี้จริงๆแล้วสอนอะไรกับเราในเรื่องของการขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีนะครับในทุกๆกรณีในบริบทนี้นะครับ นั้นสิ่งที่เราได้ได้ได้เรียนรู้ก็คือว่าอะไรครับพี่น้อง การขอบพระคุณพระเจ้าในที่นี้เนี่ยในทุกกรณีเนี่ยคืออะไร ถ้าเราจะอ่านให้ครบเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าพระคัมภีร์บอกว่า จงขอบพระคุณพระเจ้าจงขอบพระคุณในทุกกรณี ก็คือขอบคุณพระเจ้านี่นะครับเพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย พี่น้องครับสิ่งที่เราจะต้องคิดให้ครบในพระคัมภีร์ข้อนี้ก็คือว่าการขอบพระคุณเนี่ยในทุกกรณีเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรครับน้ำพระทัยของพระเจ้า นะอย่าลืมนะการขอบพระคุณนี่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำพระทัยของพระเจ้า แล้วน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างไรต่อซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซู นะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับน้ำพระทัยของพระเจ้า ที่ปรากฏหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับพระเยซูพระผู้ช่วยรอดที่เราได้เชื่อ นะครับซึ่งปรากฏในพระเยซูเพื่อท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นถ้าเราจะถามว่าสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ที่ปรากฏอยู่ในพระเยซูเพื่อเราเพื่อคริสตจักรเพื่อท่านสิ่งนั้นน่ะคืออะไร สิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า นะครับ ผ่านชีวิตของพระเยซูเพื่อมนุษย์คืออะไร พี่น้องง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวแหละครับที่เป็น น้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับพระเยซู เพื่อมนุษย์ทั้งหลาย อาจหลายคนอาจจะคิดถึงยอห์นบทสามข้อสิบหกเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูใช่ไหมครับเพื่อทุกคนที่วางใจจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าในพระเยซูเพื่อมนุษย์ก็คือ ไม่มีเรื่องอื่นนะครับมีเรื่องกางเขนเรื่องการไถ่การทุกข์ยากการทนทุกข์ทรมานที่กางเขนของพระเยซูนั้นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า เหมือนที่พระเยซูได้อธิษฐานในสวนเกทเสมเน อยากให้ถ้วยนี้เลื่อนไปการตรึงที่กางเขนเลื่อนไป แต่อย่าให้เป็นตามใจของข้าพระองค์ให้เป็นตามน้ำพระทัยและในที่สุดแล้วน้ำพระทัยนั้นสำเร็จนะในพระเยซูเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับอะไร ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำเพื่อมนุษย์ผ่านพระเยซูก็คือเรื่องของการทนทุกข์ทรมานของพระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อเราซึ่งเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่พระเจ้าประทานให้เรานะเพราะฉะนั้นเอาละครับแคบเข้ามาหน่อยนะอย่าอย่าใช้ไปเรื่อยนะพระคัมภีร์ข้อนี้นะคือเราต้องขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงประทานเพื่อช่วยเราในการที่จะช่วยให้เราได้รับความรอด ขอบคุณพระเจ้า นะที่พระเจ้าได้เมตตาประทาน พระคุณของพระองค์ ทางองค์พระเยซูเจ้าให้เราทั้งหลายได้รับความรอดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องตระหนักสิ่งที่เราจะต้องขอบพระคุณก็คงจะต้องเน้นเกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งที่พระเจ้าช่วยเราเพื่อที่จะให้เราได้รักษาความเชื่อไว้จนถึงความรอด ให้เราขอบคุณพระเจ้าเอาละเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราได้เรียนในบริบทนี้ด้วยกันนะครับที่เราได้ได้ จะสามารถเรียนด้วยกันนะครับเป็นคำเตือนคำตักเตือนสุดท้ายของพี่น้องในเทสะโลนิกามีอะไรบ้างที่เราต้องขอบคุณพระเจ้า นะที่ช่วยเราในการที่จะรักษาความเชื่อเพื่อเราจะรับความรอดให้เราขอบคุณพระเจ้าเนี่ยในทุกๆกรณีนะจริงๆแล้วบางทีสิ่งดีๆที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเราเพื่อช่วยเรานะครับนะแต่เราเองก็ไม่ไม่เคยขอบคุณก็มีนะสิ่งที่พระเจ้าให้กับเรานะเราอาจจะไม่ชอบสิ่งนั้นนะนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่จะช่วยให้เราที่จะรักษาความเชื่อจนถึงความรอดแต่เราก็มองข้ามแล้วก็บางครั้งกะมองเป็นอุปสรรคมองเป็นปัญหา แต่เราจะต้องขอบคุณพระเจ้า ให้เราขอบคุณพระเจ้าในสิ่งนี้ นะ นะไม่ใช่แค่เรื่องความทุกข์ปัญหาอะไรต่างๆเกิดขึ้นการเป็นอยู่หรือความยากลำบากทั้งหลายไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นเท่านั้น นะครับ เอาละเพราะฉะนั้นถ้าเราจะพิจารณาดูเนี่ยในข้อที่สิบสอง สิบสาม นะครับเราก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าประทานให้มีผู้นำในคริสตจักรเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณพระคัมภีร์ข้อนี้ใช้คำว่าผู้ปกครองนะครับแล้วก็ให้เรามีท่าทีที่ดีต่อผู้นำ ต่อผู้ปกครองฝ่ายวิญญาณที่ช่วยเราในเรื่องของการดูแลฝ่ายจิตวิญญาณนะครับในข้อที่สิบสอง สิบสามเราอ่านด้วยกันพี่น้องทั้งหลายเราขอวิงวอนท่านให้นับถือคนที่ทำงานในพวกท่าน ซึ่งปกครองท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้าเห็นไหมครับให้นับถือผู้ปกครองนะที่คอยดูแลช่วยเหลือเรา และตักเตือนท่านนะจงเคารพและรักเขา ให้มากเพราะงานที่เขาได้กระทำจงอยู่อย่างสงบสุขด้วยกันอันนี้เห็นไหมครับอันนี้ให้ผู้ตามนะหรือว่าลูกแกะนะ ได้ขอบคุณพระเจ้าที่มีผู้ปกครองที่มีผู้นำในคริสตจักรนะครับที่ได้ดูแลที่ได้สั่งสอนนะครับงานที่เขาทำนะต้องเคารพเขาแล้วก็อยู่อย่างสงบนะก็คือไม่เถียงไม่ดื้อดึงไม่ดื้อรั้นนะครับให้ขอบคุณพระเจ้าในสิ่งนี้พี่น้องต้องขอบคุณพระเจ้านะที่คริสตจักรเนี่ย มีผู้ปกครองดูแลนะครับมีผู้รับใช้มีผู้นำฝ่ายวิญญาณ นะ เนะเพราะนั้นถ้าคริสตจักรไม่มีผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณไม่มีผู้ปกครองดูแลไม่มีคอยคนคอยช่วยเหลือพี่น้องโอ้พี่น้องครับเราจะยิ่งแย่นะครับคริสตจักรมันจะแย่มากในในที่สุดแล้วอาจจะเรียกว่านะครับไม่สามารถพัฒนาอีกต่อไปมีนะครับในคริสตจักรในในภาคของเรานี่แหละในภาคกลางของเราบางแห่งก็ปิดปิดทำการ โบสถ์เบิดหายไปหมดเลยนะและบางบางแห่งก็มีอยู่แต่ว่ามันไม่เจริญเลยมันอ่อนแอมากเลยไม่มีความชื่นชมยินดีนะในฝ่ายจิตวิญญาณได้เพราะอะไรครับเพราะว่าขาดผู้นำฝ่ายวิญญาณ ที่เข้มแข็ง การขาดเนี่ยเกิดจากการที่เอ่อมันมันไม่มีใครนะ หรือบางทีอาจจะมีแต่พี่น้องไม่ยอมรับไม่ยอมฟัง ในที่สุดแล้วผู้นำเหล่านั้นก็ท้อแท้ใจก็ไม่ทำหน้าที่อีกต่อไป นั้นในข้อนี้ให้เราขอบคุณพระเจ้าที่มีผู้นำผู้บอกผู้สอนผู้เตือนคอยปกครองนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องยอมรับนับถือนะครับคำตักเตือนคำบอกเล่าบางสิ่งก็ไม่ถูกใจนะมามาหาว่ามาว่าเรามาเตือนเรามาบอกเรามาจี้เรานะครับเราก็ไม่ไม่พอใจนะบางคนก็ดื้อดึงไม่เชื่อฟังหรือบางครั้งก็อาจจะเรียกว่าประมาณว่านะครับงอนโกรธไม่มาโบสถ์เป็นอย่างนั้นก็มีนะเพราะฉะนั้นให้เราขอบคุณพระเจ้านะครับที่มีการเตือนมีการสอนมีการปกครองมีการดูแล ก็มีท่าทีที่ดีนะครับเคารพและก็ให้เกียรตินับถืออ่ะอันนั้นเป็นสิ่งที่ต้องขอบคุณพระเจ้า ประการที่สองนะถ้าเราจะอ่านตั้งแต่สิบสี่มาถึงยี่สิบสองเนี่ยนะครับ เอ่อเอ่อถึงถึงถึงยี่สิบ ถึงสิบหกนะครับถึงสิบหกก็เป็นเขาเรียกว่าให้เราขอบคุณพระเจ้า สำหรับผู้นำนะหรือว่าผู้ใหญ่นะครับผู้ปกครองดูแลเนี่ยก็ให้ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงนำนำคนเข้ามาในคริสตจักรนะครับซึ่งส่วนใหญ่เราทั้งหลายทุกคนก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเป็นคนดื้อเป็นคนไม่ค่อยเชื่อฟังนะครับเป็นคนที่รั้นนะเป็นคนที่ไม่สวยงามนะพูดง่ายๆนะครับฝ่ายจิตวิญญาณก็ยังอ่อนแอแต่ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีที่มีคนแบบนี้เข้ามาในคริสตจักร แล้วก็ผู้นำเนี่ยจะต้องมีท่าทีอย่างไรในการที่จะดูแลผู้ผู้ตามนะครับหรือว่ามวลสมาชิกนะในข้อที่สิบสี่ และพี่น้องทั้งหลายเราขอวิงวอนนะวิงวอน วิงวอนผู้ผู้นำผู้ตามไปทีหนึ่งแล้วนะคราวนี้ก็วิงวอนผู้นำบอกว่าวิงวอนพวกท่านให้ตักเตือนคนที่เกียจคร้านเห็นไหมมีคนเกียจคร้านนะมีคนเกียจคร้าน หนุนน้ำใจนะให้ให้เตือนให้หนุนน้ำใจ แล้วก็ชูกำลังคนที่อ่อนแอให้มีใจ อดเอาเบาสู้ต่อคนทั้งปวงอันนี้ก็เตือนตัวเองนะและเตือนผู้นำในคริสตจักรนะครับผู้ปกครองทั้งหลายก็อดเอาเบาสู้นะแล้วก็ช่วยเขาตักเตือนเขาคนเกียจคร้านนะครับคนขี้คร้านเนี่ยนะคนก็หนุนน้ำใจคนที่โอ้บางคนก็ท้อใจง่ายเหลือเกินก็ต้องหนุนต่อไปนะฮะอดเอาเบาสู้นะครับให้กำลังใจแก่คนเหล่านั้น นะครับในเวลาเดียวกัน ในข้อสิบห้าจงระวังให้ดีอย่าให้คนใดทำชั่วตอบแทนชั่วแต่จงหาทางทำดีต่อ พวกท่านเองและคนทั้งปวงด้วยนะทำดีเสมอนะฮะเพราะฉะนั้นบางทีการที่ผู้ใหญ่นะครับการหรือว่าที่เราอยากจะไปช่วยคนอื่น นะหวังดีปรารถนาดีแต่เขาเรียกว่า ทำคุณบูชาโทษอะไรเงี้ยนะครับพี่น้องพยายามจะช่วยแต่คนนั้นก็ไม่ชอบนะเขาเรียกว่าสอกกลับนะกลับมาทำให้เราเจ็บปวดนะครับ เราทำดีกับพี่น้องอยากจะช่วยเขาแต่เขากลับมา กล่าวหาหรือว่านะทำไม่ดีกับเรานั่นข้อนี้ก็เลยเตือนผู้นำทั้งหลายหรือว่าผู้ที่จะช่วยคนอื่นบอกว่าอย่าทำชั่วตอบแทนชั่วนะแต่จงหาทางทำดีเสมอ เออคือถ้าทำแบบนี้แล้วเขาไม่ชอบเอาหาทางใหม่ได้ไหมเอาเอาที่มันเบาๆหน่อยที่เขาชอบ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยอันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องตั้งใจจริงๆนะครับนั้นขอหนุนใจนะผู้นำทั้งหลายผู้รับใช้ทั้งหลายนะครับที่จะช่วยพี่น้องก็บอกว่าให้ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าเถอะนะแม้ว่าแกะหรือว่าผู้ตามอาจจะดื้อไม่ค่อยเชื่อฟังอะไรก็ตามนะครับก็ให้เราขอบคุณพระเจ้านะเพราะนั้นอย่ามาอธิษฐานแล้วก็คร่ำครวญเกินไปนะให้ขอบคุณพระเจ้าที่เขาเป็นแบบนี้ที่เขาไม่เชื่อฟังที่เขาบาปที่เขาผิดก็ขอบคุณพระเจ้าก็ยังต้องเตือนเขารักเขาสอนเขาบอกเขาอยู่ต่อไป เอออันนี้นะสามารถใช้ได้ในครอบครัวด้วยนะครับการดูแลครอบครัวสามีภรรยาดูแลพ่อแม่ดูแลลูกลูกหลานก็ให้ขอบคุณพระเจ้านี่เป็นสิ่งที่ให้เราขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีนะ อันที่หนึ่งให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับผู้นำทุกกรณีนะที่มีการเตือนบอกสอนเรา แล้วก็มีท่าทีที่ดีต่อเขา อันที่สองให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับผู้ตามนะครับ หรือว่าสมาชิกหรือลูกแกะของพระเจ้าในคริสตจักรที่อาจจะไม่ค่อยสวยงามนักนะก็ยังต้องตักเตือนนะขอบคุณพระเจ้าที่ มีพี่น้องเหล่านี้เข้ามานะครับ ก็ให้เราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องแล้วก็เราเองก็เราขอบคุณพระเจ้าอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราสามารถที่จะชื่นบานในพระเจ้าอยู่เสมอ แล้วก็พระเจ้าพร้อมที่จะฟังคำอธิษฐานของเราใช่ไหมครับ ในข้อที่สิบหก สิบเจ็ด จงชื่นบานอยู่เสมอจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ อันนี้ก็หมายความว่าให้เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าที่สามารถที่จะสัมผัสเราให้เรามีกำลังใจให้มีความสุขมีความสดชื่นได้ แม้ว่ามีปัญหาถาโถมเข้ามามากมายเกี่ยวข้องกับพี่น้องการเป็นอยู่อะไรต่างๆ แต่เราสามารถชื่นบานในพระเจ้าได้ทุกเวลา แล้วก็สามารถที่จะอธิษฐานได้ตลอดเวลาด้วยนะครับ คือพระเจ้าพร้อมที่จะฟังคำอธิษฐานของเรา เพราะฉะนั้นผู้นำผู้รับใช้พระเจ้านะครับ ก็ต้องเอ่อมีกำลังซึ่งมาจากพระเจ้า นั้นพระเจ้าก็เปิดช่องตรงนี้ให้กับเรา นี้เราขอบคุณพระเจ้า นะ เพราะฉะนั้นปัญหามันจะหนักหนาขนาดไหนก็ไม่เป็นไรเนี่ย เราสามารถที่จะชื่นชมยินดีในพระเจ้า และก็มอบปัญหานั้นไว้กับพระเจ้าได้เสมอนะครับ แล้วขอบคุณพระเจ้านะครับ พระเจ้า พร้อมที่จะ ตรัสกับเราด้วย ให้เราขอบคุณพระเจ้าในข้อที่ สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ อย่าดับพระวิญญาณ อย่าประมาทคำเผยข้อล้ำลึก จงพิสูจน์ทุกสิ่ง สิ่งไหนดี สิ่งที่ดีก็จงยึดเอาไว้ พี่น้องครับให้เราขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าพร้อมที่จะตรัสกับเราเสมอนะ พร้อมที่จะเผยให้เราได้เข้าใจได้นะครับ อาจจะผ่านเด็ก อาจจะผ่านคนที่เป็นสมาชิกธรรมดาพี่น้อง ก็อย่าไปหมิ่นประมาทนะครับ อย่าดับพระวิญญาณนะครับ แล้วก็พิสูจน์ว่าเอ๊ะสิ่งที่พูดออกมา สิ่งที่นำเสนอมานี่เป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ เดี๋ยวนี้เรามีไลน์ในคริสตจักร พี่น้องแต่ละคนก็จะมีข้อพระคัมภีร์ มีคำหนุนใจ มีมุมมอง มีข้อคิดที่เผยเข้ามานะครับ หรือว่า ส่งเข้ามาให้เราพิจารณา อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่พระเจ้าก็นะครับได้หนุนใจเราช่วยเรา อันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ แต่ว่าไม่ใช่เชื่อทุกอย่างทันทีทันใด พระคัมภีร์บอกว่าให้พิสูจน์สิ่งใดที่เป็นความจริง สิ่งดีนั้นก็ยึดเอาไว้นะครับพี่น้องครับสุดท้ายสิ่งที่เป็นอุปสรรคในการที่จะทำให้เราขอบคุณพระเจ้าไม่ได้ หรือชื่นชมยินดีไม่ได้ก็คือเรื่องของความชั่ว ความชั่วร้ายความบาปนะครับ ในข้อยี่สิบสอง จงเว้นเสียจากสิ่งที่ชั่วทุกอย่าง เว้นนะฮะ เว้น สิ่งไหนที่ชั่วสิ่งไหนที่ไม่ดีสิ่งไหนที่บาปสิ่งไหนที่ไม่เสริมสร้างฝ่ายวิญญาณสิ่งที่ไม่พอพระทัยพระเจ้าก็ให้เราเว้นจากสิ่งต่างๆเหล่านั้น ขอบคุณพระเจ้านะครับเอาละนี่แหละเป็นข้อพระคัมภีร์ที่นำมาที่จะหนุนใจกันในวันนี้นะครับก็คือการขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีนะครับไม่ใช่เรื่องว่าโอ้เรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นก็ให้เราขอบคุณพระเจ้าไปตะพึดแบบนั้นไม่ใช่นะครับแต่ว่าในกรณีไหนก็ในกรณีที่เราขอบคุณพระเจ้าที่มีผู้นำในคริสตจักรที่คอยดูแลตักเตือนว่ากล่าวหนุนใจเสริมสร้างเราแม้ว่าบางอย่างเราอาจจะไม่ชอบแต่ให้เราขอบคุณพระเจ้า และสำหรับผู้นำเองก็ขอบคุณพระเจ้าที่มีมวลสมาชิกมีพี่น้องที่เข้ามาในคริสตจักรอาจจะมีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์มากนะครับแต่ว่า ให้เรามี ท่าทีในการที่ดีในการที่จะดูแลช่วยเหลือคนเหล่านั้นและก็ไม่ทำสิ่งชั่วตอบแทนสิ่งชั่ว เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับคนที่อ่อนแอคนที่ทำให้เราปวดหัว <laughs> และเราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีพระเจ้าที่พร้อมจะให้เราชื่นบานมีกำลังและรับคำ อธิษฐานจากเราอยู่เสมอได้นะครับและขอพระเจ้าช่วยเราที่จะเว้นจากสิ่งชั่วทั้งหลายแหละ ขอบคุณพระเจ้านะครับนี่เป็นพระคำของพระเจ้าที่ฝากไว้และวันนี้หวังว่าพี่น้องขอบคุณพระเจ้าได้อย่างถูกต้องในทุกกรณีขอพระเจ้าอวยพรนะครับในวันพรุ่งนี้เรากลับมาพิจารณาพระคำของพระเจ้าด้วยกันหนุนใจซึ่งกันและกันอีกต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ อาเมน